สวัสดีชาว FIFA ONLINE 3 Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผนและแท็กติกในโหมด Manager Ranking นะครับ เราไปดูการตั้งค่า AI นะครับ ในส่วนของการตั้งค่า AI เปลี่ยนออโต้จะเป็น 7 นะครับ การยิงจะเป็นปานกลาง การเปิดบอลปานกลางนะครับ AI สำคัญนะครับในการใช้โหมด Manager เรามาดูแท็กติกกันนะครับ แท็กติกที่ใช้ ผมใช้เป็น 235 ส่วนใหญ่นะครับ ประเทศไทย ในโหมด Manager จะใช้แผนนี้หมดนะครับ 235 ของผมจะเป็น LSRS นะครับ แล้วก็ CM นะครับ บางคน ที่ใช้นะครับ จะใช้เป็น CDM ครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น CM นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ปรับแต่งให้เข้ากับทีมตัวเองนะครับ ลูกศรดูตามนี้นะครับ ผมจะไม่อธิบายมาก ส่วนมากจะเหมือนกันหมดนะครับ ในส่วนของนักเตะที่ใช้นะครับ LS เนี่ยผมจะเน้น LSI ผมจะเน้นพวก ความคล่องตัวแล้วก็ ไวครับ หาช่องดี แต่ส่วนมาก จะไม่ค่อยเอาโรนัลโดลงครับตำแหน่งนี้ ผมจะเอาเป็นพวกด็อกบาร์เงี้ย โรนัลโดเขา ชอบล้มง่ายฮะ แล้วก็ ไม่รู้เป็น ทุกคนหรือเปล่าที่ใช้โรนัลโดในความคิดเห็นส่วนตัวของผม โรนัลโดชอบล้มง่ายแล้วไม่ค่อยส่งบอลนะครับ เรามาดูในส่วนของแท็กติกนะครับ แท็กติกของทีม แท็กติกนี้ ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับ ก็เอามาจาก ในกลุ่มของเฟซ FIFA ONLINE 3 อันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ให้แท็กติกดีๆมาใช้นะครับ ในสำหรับ การเล่นนะครับ ก็จะเป็น 58 นะครับ ความเร็วเกม บางคนอาจจะ ชอบเร็วๆหน่อยก็ปรับเป็น 70 ก็ได้นะครับ การยืนตำแหน่งอันนี้สำคัญนะครับ ของผมจะปรับเป็นอิสระนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลังเรารั่วเนี่ย ให้ปรับเป็นยืนตามแผนนะครับ การเล่นเป็นยืนตามแผนนะครับ หลังจะไม่ค่อยรั่ว อันดับแรกเราปรับเป็นอิสระก่อนนะครับ ในส่วนของ อื่นนะครับ เกมลุกเกมรับก็ปรับตามนี้นะฮะ สำหรับแนวโน้มทีมนะครับ อันดับแรกเปิดเกมมาเราตั้งเป็น กลางก่อนนะครับ อยู่ที่กลาง ถ้าเรานำไป 10 20 อะไรเงี้ย เราไม่อยากไปบุกเขาแล้ว เราก็ปรับลงมา1ขีดก็ได้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ในส่วนของกองหลังนะครับผมแนะนำ ให้เป็นนักเตะที่ มีค่ายืนตำแหน่งดีนะครับ 90 ขึ้นยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ใช้นักเตะที่มีการยืนตำแหน่งไม่ดีอย่าง ซิวาเนี่ยครับ ค่ายืนตำแหน่งเขาจะ น้อยมาก เวลาเราทำเกมบุกเข้าไปเงี้ย ซิวาเขาจะยืนตำแหน่งมั่วครับ ไปเติมบ้างแต่ลงไม่ทันอย่างเงี้ยนะ อันนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ว่าผมใช้ ซิวามาไม่ค่อยเข้ากับทีมนะผมเลยใช้ลามอสกับเฟอร์ดินานด์ ในส่วนกลางนะครับ LDM กับ RDM เนี่ย ก็จะ ใช้ความเร็วหน่อยครับ ถ้ามาทิตมาเล่นผมใช้มาทิตนี้ไม่ค่อยเข้ากับทีมจะวิ่งตามไม่ทันผมใช้ ลอสซี่ก็เอาอยู่นะครับลอสซี่เอาอยู่ป็อกบาเอาอยู่ แต่ป็อกบาอยากได้14 ทีมากกว่า ตอนนี้กำลังเก็บเงินซื้ออยู่นะครับ ในส่วน ของหน้าเป้าเนี่ย ST ถ้าเป็นอองลีมีความคล่องตัวสูงจบสกอร์สูงแต่ ชอบยิงชนเสาแม่นเสาครับ ก็ลองไปดูพลังแฝง ในเว็บ FIFA Dict แล้วกันนะครับ พลังแฝงแต่ละตัวสำคัญนะครับ มาดูผมตอนนี้ผมขึ้นอยู่ที่แรง B ดาวทอง B นะครับ B 65 เล่นมา เกือบ70 ตาแล้วนะฮะก็แพ้กับชนะ ชนะตาบ้างแพ้ตาบ้างแล้วก็ เจอโปรหนึ่งครั้งนะฮะ หน้าจอดำครึ่งชั่วโมงอดใจเราไม่ไหวก็เลย กาออกเลยฮะ สำหรับท่านไหนสมาชิกคนใดชอบแผนนี้แท็กติกนี้นะครับก็เอาไปใช้ลองไปใช้ดู ไปปรับ ใส่กับทีมดูนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ